ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย Turn around and smile นั่นแหละของแท้โอเคโอเคถูกต้องถูกต้อง
โอเคโอเคถูกต้องถูกต้อง <laughs> ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอเคเลย นั่นแหละถูกต้องใช่ใช่ถูกต้องต้องไปกินกินข้าวผัดข้าวผัดปูข้าวผัดปูชอบใช่ไหมข้าวผัดปูไปนะข้าวผัดปู I forgot where is it ข้าวผัดปูตรงนั้นร้านนี้ข้าวผัดปูยายแว่นชอบกินยายแว่นชอบกินใช่ไหมชอบกินข้าวผัดปูเหรอยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย Turn around and smile นั่นแหละของแท้ข้าวผัดปูห้าสิบบาทเอาข้าวผัดปูหนึ่งครับ one โอเค
หนึ่งพอเหรอ
ข้าวผัดปูครับผม
กล่องเดียวพอเหรอ
กล่องเดียว one enough two
เอาสองหรือที่แปด
เอาสองเลยครับ
ที่แปด
ขอบคุณมากครับเอาสองเลยครับเพิ่มไข่หนึ่งครับผมเพิ่มไข่ดาวหนึ่ง
วันนี้เจอกัน
วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมครับ This is the last day จริงๆย้ายย้ายไปที่ใหม่เหรอครับ
ย้ายไปที่ไหนเหรอ
อ๋อพระรามเก้าค่อนข้างไกลอยู่พระรามเก้า
พระรามเก้าไกล
อ๋ออ๋อ They move to another place. They have many franchise that they sell. Pharam nine is over there. Oh my God, in the town.
This this year is
อ๋อ The signature. เอาไหมอันหนึ่งไหม Signature this one. นี่นี่ปูนะ
Hmm?
เอาไหมอันหนึ่ง Signature one.
Mm.
one hundred twenty, one hundred eighty or eighty first. เอาไหน
Actually,
เอาอันที่แปดสิบแล้ว fresh ไหมอร่อยไหมอร่อย fresh orange.
oh, you know, to, to yesterday I eat this two packs is not enough for me.
That's why I bought two for you.
No, you buy for two, but
จริง
จ้าเนี่ย
not enough for me.
This one I not
ฮะ
มันเป็นไข่
ไปเวลา
อืม
อืม
อืมนี่นี่กุ้งปู
เอาไป
หมาอร่อยไหม
Mm.
You know the the videos we post on that days can earn money only zero point six dollars.
อืม อืมเนาะ
Mm. If we edit more, more, more,
อืม
can get about one hundred. I give you thirty.
<laughs>
I get seventy. Okay ไหม But you help me to think of the content. อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
ของที่สองนะครับ ข้าวผัดปูของยายแบน เอาเลย เอาเลย Because this work too hard. No time. Lazy. อืมอร่อยนะ เอามามีตะไคร้ด้วย I see yummy. Yummy ไหม อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อย <laughs> You want to say You want to say ไม่อร่อยอะ But you eat all. เอาตายแล้วหมดหนึ่งเลย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อืม
Me too. อร่อยมาก I'm done.
Hey,
ฮะ
I'm done one.
ไม่ไม่ได้ done. อร่อยนะ อันนี้อร่อยเสียดายไฟมันไม่สว่าง เป็นปู
Eight, two.
Eat before eat all. กุ้งไม่กินหรอก See, you say yesterday you're not full, but today you full.
Yeah, today I'm think maybe more rice.
No, same.
Mm, not saying, Jin Jin.
I said next time, uh, maybe next month, we move here, come here again.
All next man can hear again.
Mm, same place.
อ๋อ
Next month. This month, they move to uh, another restaurant. Outside.
อืม
Mm-hmm.